ทีนี้เรามาดูสมบัติเบื้องต้นเกี่ยวกับความต่อเนื่องที่สำคัญนะแล้วก็มีประโยชน์ด้วย ก็คือต่อไปเนี้ยเดี๋ยวเราพอเรามีสมบัติเหล่านี้เวลาเราเจอฟังก์ชันบางอย่างที่มันเป็นเขาเรียกเป็นฟังก์ชันอย่างง่ายเนี่ยจริงๆฟังก์ชันอย่างง่ายมันก็มีนิยามของมันแต่ว่าเราไม่ลงรายละเอียดตรงเรื่องนี้แล้วกันก็คือส่วนใหญ่เอาเป็นว่าฟังก์ชันที่เราเจอ ในบทเรียนเนี่ยถ้าไม่ใช่ฟังก์ชันที่แบ่งช่วงมา แล้วก็เป็นฟังก์ชันที่ เป็นรูปที่เป็นฟังก์ชันก็คือเป็นตัวอย่างเช่นเป็น sin cos tan หรือเป็นตัว expo logarithm หรือเป็นพหุนาม หรือเอาฟังก์ชันพวกนี้มาบวกลบคูณหารกันเนี่ยส่วนใหญ่ฟังก์ชันแบบนี้ ก็คือมันจะต่อเนื่องในโดเมนของมัน แต่ว่าไอเหตุผลที่มันทำไมมันถึงต่อเนื่องเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีทฤษฎีหรือสมบัติที่จะพูดต่อไปนี้มันเป็นตัวรองรับอยู่ ก็คืออันแรกเลย ก็คือสมมุติว่าเรามีฟังก์ชันตัว f กับ g เป็นฟังก์ชัน 2 ตัวแปรนะ แล้วเรารู้ว่ามันมีความต่อเนื่องที่จุด x 0 y 0 แล้วเนี่ย เราจะได้ว่าฟังก์ชันเหล่านี้ เอามา บวกหรือลบกัน หรือเอามาคูณกัน เอามาหาร หรือแม้แต่เอาค่าคงที่คูณเข้าไปด้านหน้าเนี่ย ก็จะยังมีความต่อเนื่องที่จุดนั้นอยู่ ก็คือในที่นี้ก็คือจุด x 0 y 0 แต่ว่าไอตอนที่หารกันเนี่ย ตรงนี้อาจจะต้องมีข้อระวังนิดหน่อยว่า ตัว gx 0 y 0 จะต้องไม่เท่ากับ0นะซึ่งก็แน่นอนเพราะว่าถ้าตัวส่วนเป็น0มันก็ไม่นิยาม อันนี้ก็เป็นสมบัติเบื้องต้น ซึ่งก็เหมือนกันกับตอนที่เราเรียนฟังก์ชัน 1 ตัวแปร เราก็เคยพูดถึง สมบัติตรงนี้ไปแล้ว อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าเรามีฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชัน 2 ตัวแปร มีความต่อเนื่องที่จุด x 0 y 0นะแต่เนื่องจาก f เป็นฟังก์ชันค่าจริงถูกไหมเราสามารถเอาฟังก์ชันตัวนี้ไป composite ได้กับ ก็คือเอามันไปประกอบกันกับ ฟังก์ชัน g ซึ่งเป็นฟังก์ชันตัวแปรเดียว นั่นหมายความว่าก็คือความหมายก็คือด้วยความที่ ฟังก์ชันตัว f เนี่ยมันให้ค่ามันเป็นจำนวนจริง ดังนั้นเราสามารถเอามันไปใส่ใน g ได้อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่า g ของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันตัวแปรเดียว ดังนั้นในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตัว g ของเราเนี่ยมันต่อเนื่องที่จุด f x 0 y 0และ f ของเราก็ต่อเนื่องที่จุด x 0 y 0เนี่ย เอามา composite กันปุ๊บ เราจะได้ทันทีว่าตัว g ของเรา gof ของเราเนี่ย ก็จะต่อเนื่องที่จุด x 0 y 0ในที่นี้เน้นนิดนึงก็คือ ในที่นี้เนี่ยตัว g จะต้องต่อเนื่องที่จุด f x 0 y 0นะไม่ใช่ x 0 y 0เฉยๆแต่เป็น ต่อเนื่องที่ค่าของฟังก์ชันที่จุด x 0 y 0ซึ่งก็คล้ายคลึงกันกับตอนที่เราเรียน 1 ตัวแปร สมบัติเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราเดี๋ยวค่อยยกตัวอย่างทีเดียวแล้วกันนะเรามาดู อีกอันหนึ่งก่อนก็คือ ตัวฟังก์ชันเป็นจริงๆมันเป็นฟังก์ชัน projection นะแต่เราอาจจะไม่ต้องสนใจชื่อก็ได้จริงๆแล้วก็เป็นฟังก์ชันที่ เดิมทีเป็น 2 ตัวแปร แต่ตอนที่มันให้ค่าออกมาเนี่ยมันให้ค่าเป็นพิกัด x อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับมองว่าทำไมถึงเรียกว่า projection เพราะว่าสมมุติเรามี จุด x y เนี่ย ถ้าเรา projection ลงมาบนแกน x เนี่ย พิกัดนี้ก็คือ x 0ส่วนถ้า projection มาบนแกน y เนี่ยก็คือ 0 y ดังนั้นค่าที่ได้ตรงนี้ก็คือเป็น x หรือเรามองเป็น y ก็เลยเรียกตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเอาสนใจสมมติว่าเราใส่ค่าเข้าไปเป็น x y แต่ค่าที่ออกมาเอาแค่ x เนี่ยเราก็เรียกว่ามัน projection อันนี้ก็เหมือนกันถ้า ใส่ค่าเข้าไปเป็น x y แต่ค่าออกมาแค่ y ก็คือ projection เหมือนมองว่า projection ลงบนแกน y ก็จะเป็นลักษณะนี้ ฟังก์ชันเหล่านี้เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ไม่ยากจากนิยามเราจะพิสูจน์ได้ว่ามันต่อเนื่อง ทุกๆจุดเลยบน จำนวน r บน r กำลังสองก็คือบนระนาบ x y แทนเข้าไป โอเค จากสมบัติเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราได้ว่าต่อไปนี้ถ้าเราไปเจอฟังก์ชันอะไรที่ไม่ซับซ้อนมากอะอย่างเช่นยกตัวอย่างละกัน ก็คือจากเรารู้ว่าฟังก์ชันนี้ต่อเนื่อง ฟังก์ชันนี้ก็ ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นจากสมบัติข้อแรกเรารู้ว่า x บวก y ก็ต้องต่อเนื่องถูกไหมก็คือฟังก์ชันนี้ก็ ต้องต่อเนื่อง x ลบ y ก็ต้องต่อเนื่องถูกไหมต่อเนื่องที่นี่คือต่อเนื่องบน r 2เลยเพราะว่า ไอ้ฟังก์ชัน2ฟังก์ชันเนี้ยไอ้ g กับ x ไอ้ g กับ y ฟังก์ชันนี้มันต่อเนื่องบน r 2อยู่แล้ว หรือแม้แต่ x คูณ y ก็ต่อเนื่องบน r 2แต่ x ส่วน y อันนี้เนี่ยต้องระวังว่ามันไม่ใช่ต่อเนื่องบน r 2และมันต้องตัดจุดก็คือจุดที่ไม่ใช่ก็คือ x y ที่ โดยที่ y ไม่เท่ากับ 0 ทิ้ง จุดพวกนี้ก็จะต่อเนื่องหมด ก็คือต่อเนื่องที่ x y โดยที่ y ไม่เท่ากับ 0 อะไรพวกนี้ก็คือสมบัติเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันได้มาจาก ข้อ 1 ส่วนถ้าเกิด เอาให้ซับซ้อนขึ้น เรารู้แล้วว่าฟังก์ชัน sin อย่างเงี้ยฟังก์ชัน sin เนี่ยเรามองเป็นฟังก์ชันตัวแปรเดียวนะ มันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องถูกไหมดังนั้นถ้าเราเอาไป composite หรือเอาไปผสมกับ x บวก y เรารู้แล้วว่าต่อเนื่องอย่างเงี้ย เราก็จะได้ว่าฟังก์ชัน sin x บวก y ก็ต่อเนื่องบน r 2เหมือนกัน